ว่าเป็นว้าวฮัลโหล
ไม่หยัง
ฮัลโหล ฮัลโหล My name is ใหม่พัชรีฮีย
ไม่พัชรีซื่อๆกับพ่อ
อ๋อมันมีนามสกุลไหม พี่
นามสกุล
เออ
นามสกุลฝรั่งเศส
เออ Thank you so much baby. What's your name? Jack. Wow, you smart. I love Oh U C I. โอ้ย C ภาษาอังกฤษแปลว่าเบิง
โอ้บอกว่าจังสันก็ค่อยตกใจ
เออ C ภาษาอังกฤษแปลว่าเบิง
เออว่าอีกว่าไหมว่าไหม
เออ เอาแจ็คซี่ my พัชรีฮีย Thank you so much. Where you come from? U K. Wow! U K beautiful. I like U K. Thank you so much. Thank you.
เอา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  เอาขึ้นมาตั้ง
มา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 
เนี่ย คือไปหมาอย่างร่วมตำปะนั่น
อยากได้ผัวฝรั่ง อยากจะนั่งเคียงบิน อยากมีอันจะกิน อยากจะกินนมปัง ไม่อยากได้ผัวฝรั่ง อยากจะนั่งเคียงบิน อยากมีอันจะกิน อยากจะ
นั่นอย่างเดียวเลย
หายใจไม่ออกได้ขึ้นเครื่องบินสูง
โอ้โอ้โอ้จะมาเนี่ย
ขึ้นเครื่องบินสูงไปเลย
โอ้ยเนาะกระตกใจเว้ย
Thank you so much, Jack. I love you. Yeah, you one, two, three. Thank you. Jack! Jack, I love you!
เอาสองจูบพร้อม
U C I? Okay? Okay, U C I. Yeah, okay. แจ็คหลังเวทีสองนาที
มันบ่แม่นแล้ว มันบ่แม่นภาษาฝรั่งเศสแล้วนี่
ภาษาฝรั่งเศสนะนะ
บ่แม่น
เจ้าก็สิฟังรู้เรื่องใส่ยังไงเจ้าฟังรู้เรื่องไง
พูดแล้วเนาะ
พูดดิ
ยูซีไอเห็นไหม
เอ้ย เอาไปตัวหลายข่อยหักเดียวใจเดียว
พี่
เออ
เอาจะมีผัวแล้วที่สุด
ข่อยพัฒนามีผัวข่อยมีแตลูกข่อยหักลูกข่อย
เอาลูกเจ้าไม่ไป
ลูกติ๊กหน่อยหมอยล่ำไหน
ลูกเจ้า
เออ
เอาเขาคือข่อยก็ได้ยินเขาว่าลูกกับเมียสีกันอยู่หลังงานมัน
โอ้ย มันไม่ยักเกียร์หรอกว่ามาถีบกูจะกู ว่าใช่หรอ
ลบพัดตึง
ลงไปเลย กับอู้ เจ็บ ไม่ว่าน้อยลงเท่าเอ๋ยบอกผู้สาวบังเอ๋ยไอ้เอิญผู้เอาไปบอกเขาอยากเปลี่ยนใจ ว่ามา คนในใจสาว หวังไว้ ในใจผู้บ่าวจะมาไว้ใส่ จะเบื่อเลยน่ารักมาก โอ้ยจะต้องเปิด พอหรือยัง
ยัง
พอหรือยัง
ยัง
สู้ไม่สู้
สู้
สู้ไม่สู้
สู้
สู้ได้ถ้าเราละสู้คนในใจเขาไม่ได้หรอ
เขาก็ว่าดีแท้
จังใดจังใด น้องก็หักอายเด้อ ถึงแม้ทางเขาต้องเจอคำว่าจบก่อนลงเส้นชัย เมื่ออายสับสนเมื่อพอคนลงตัวสาย เพียงพอต้องการตั้งใจ เพื่อทางไป ที่งอโอย
เขาก็มวน
ที่สูงแต่ขี่และขี่ยอด ทุกนักดนตรีไม่เสียงเลยขี่สูงอย่างเนี้ย
ไม่จะตั้งที่สูงพอ
ยี่หลีทุกคนนี่หาเอไปทัวร์ ฝากพี่น้องผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุด เพราะท่านนี้มีดอกฝากไว้ดูซิ ฝากให้พี่น้องสมุนทุกคนในวันนี้ขอเสียงคนโสดได้ไหมจ๊ะ
โอ้หลายแท้
คนโสด
หลายหลายหลาย
โอ้หลายหลายหลาย
เออ
สมน้ำหนาผู้ให้หลาย
บ่แม่น
ว่าไงดิ
เพิ่นเลือกก่อนเพิ่นเลยบ่ทันได้มีครู
วางสักที
เออ
เออเอาเอาเสียงเสียงคือส้มแหบว่ะ
ไม่หยัง
โอ้กินกินกินไล่หลายกินไล่หลาย พี่เป็นศิลปินตัวอย่างบนดื่มแอลกอฮอล์บนเวที
เจ้าข้อแหบ
ฝ่าพากูซะเนาะ ใหม่พัชรีเป็นศิลปินตัวอย่าง
เออ
ไม่ดื่มแอลกอฮอล์บนเวที
เออ ผู้ใดกินหมาสีแม่มหมด
อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าทุกคนจะเจออะไร ไม่ว่าผิดหัว แต่ส่วนนี้แม่พี่หมาย พี่ไม่ดื่มค่ะน้องพี่ไม่ดื่ม
บ่ดื่ม
ร้อยหนึ่งพี่ไม่ดื่ม
เอา ไม่นึกบ่ดื่ม เป็นจังไหน
ไว้ ไม่มีสิบบาทได้ไหม กินเบิร์ดนี่กูกับปลาหีแลนด์ มามามันเป็นการเสียน้ำใจ แต่ว่าพอดื่มพอดื่มไปเลยพี่น้อง พอต้องกินพอดื่ม
เขาบ่กิน
เอา คุณตรง
ฮะ
แท็กกันเจ้าพวกกินไปเลยจะออก
โอ้ ถอดมือเงินออกแล้วจะได้ออกได้แล้ว
มือนี้เงินออกเด้อมือนี้เงินออกทำตัวดีๆเฮ้ย
อัน หัวหน้า
ทำตัวดีๆเงินออกแล้ววะเนี่ย
ผู้ละเครื่องก็ได้บอกครับ
ว้าว
เอากินเบิดนี่ข่อยสิบ่เสียค่อยสิข่อยบ่แถมติ
เฮ็ดไปรถเบียงไม่ซื้อมาพระบาทก็ดูเนี่ย เย็นนี่คือคำสั่ง
ภาษาเรานี่เอาใช้หูอะไรดอก
โอ้ ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องปองปายเนี่ยโอ้ย
ใกล้เลิกไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนใกล้เลิกไป
คุณพี่ เอาเพื่อนแม่มา
เอา
เราโบกเดียวเอากูเป็นโม่หรอวะที่
ขอโทษหลายๆว่าตัวยังไงกินวะ
คิดว่าดีมึงสิว่าหล่อสีแม่ดิ โอ้บักหน่อย ขอบคุณมากมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆแต่ว่ามันก็เย็นไปเนาะ เดี๋ยวมาลองเบิ่งก่อนทั้งนี้ก่อนทั้งนี้เย็นบ่
เอาไปเบิ้งไปเบิ้ง
บายเบิ่งก่อนเย็นบ่โอ้ยพอเย็นคือกันทั้งนี้ ทั้งนี้กับพอเย็นแต่ว่ากับพอเป็นอย่างมันก็ไหวสักก้อน โอ้ย
เอาเป็นอย่าง
เป็นทรงลงเซ็งเลงแต่น้องมือนี่เนาะ
เป็นอะไร
จ้าจะมาเป็นยังไงพี่น้องไม่เป็นมือเป็นเว้นมือนี่ไปงานสองงาน
เออ
เอองานทางเว้นอยู่เรื่องนกท่า
อยู่ นกกระทา
ยะโสธรส่วนสีแล้วก็เกือบสี่หาโมงแรกมาหอดพีบเขากับท่านได้กินเมีย เมีย
เจ้าเมีย
เออ
เจ้าฟังไฟ เอา เอาเป็นอย่างนั้นเนี่ย
เฮ้ยเมีย
เจ้าเมีย เจ้าฟังสัญญาณจากไฟแล้วเจ้าสิหูว่าเจ้าบ่ได้เมีย เตรียมตัว
เออ
ฟังสัญญาณให้ดีๆ
ยัง
ได้ยินบ่
เสียงนี้ที่คุ้นเคย
เป็นไง
แค่เปิดโลกก็เปลี่ยน มาแสดงว่ามันเป็นน้ำโคก คอยจัดการเอง
จัดการเลยครับ
แม้น้ำโคกนี่คอยจัดการเองนี่
สู้ซ่าถึงใจ
อุ้ยเย็นเจี๊ยบเลย รุ่นนี้นี่คอยน้ำโคกนี่คอยไม่ต้องวัง
เออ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  เออ เป็นไง
เออน้ำโคกรุ่นนี้คือขมเลยว่ะ
เอาที่บ่เบิ่งกระป๋องนี้
ก็จะมามาจากน้อยเลย
เอาเอาเอาอีก
มันคุ้นๆนะใครบ้างอ้าว อ้าว
แม่หนัง
ไปยังนึกกล้าเห็นกันสิครับแม่
เอาก็เจ้าว่าเจ้าเมีย
วางทันที
เจ้าว่าเจ้าเมียเจ้ากินเข้าไปไป
กินแล้ว
เจ้าหูไป
โอ้แล้ว
เจ้าว่าได้เมีย
คอยเป็นหยัง
อยากสักแตกเบีย
เอาคติประจำใจเขามีอยู่
ว่าจังไหน
เบียร์ฟรีกินได้เบิดมือ
ขันเบียซื้อ
เบียร์ซื้อเบิดมือของที
เอาก็เป็นโรคกันสิละไล่
เพราะว่ายังที่เกิดขึ้นกับตามแก
เฮ็ดจังไหน
กินเบียร์สักคน
ถ้ากินหลายมันสิเมาเด้อ มันสิเมา
พ่อสนับสนุนให้พี่น้องกินแล้วมันบ่แซ่บ จะกินแล้วพี่น้องมันบ่แซ่บ
เออมันบ่เสียบอะไรเอาเอาบ่เสียบก็กินอีกเอาไว้เอาไว้
ประกาศนะครับ
ไป
กรุณาเหลือไว้ให้ศิลปินท่านอื่นด้วยนะครับ
ไปซื้อกินเลยครับ
เดี๋ยวผู้ใด
ศิลปินนกยูงทอง
เอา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 เออเอาละ เอามันสิเมา
เฮ้ย ผู้ใดเป็นคอย
เอา
คอยเป็นผู้ใด
เอามาเป็นตะเบิงยากไปหนาเนี่ย
เมื่อกี้ผู้ใดเป็นคอย คอยผู้นึงเป็นของให้เวที พี่น้องบางคนบอกว่า ใหม่พัชรีเป็นตัวอย่างให้เยาวชน
เออ
เป็นตัวอย่างให้พี่ให้น้องเป็นตัวอย่างให้แก่เด็กๆพี่น้องแนวใดดีก็เอาไป
เออ
แนวไหนบ่ดีก็อย่าเอาไป มีสมองแยกแยะออกก็เลย แยกแยะเอาพี่น้องมาเบิ่งหมอลำเบิ่งให้มันม่วนอย่าใส่เอาไปเบ้าให้มันแนวบ่ม่วนเออชีวิตสูสีดีสีสัวบ่ได้ขึ้นอยู่กับกูดอก
เอามาจังสั้น
เออ
ทำเนียนได้เหรอเนาะ
มาหาพี่หาน้องมาได้ว่าจะบอกว่าภาษาผมก็ไม่รู้ผมว่าแกก็ฝากไปไม่หลังไปหลังไปที่ผมผมว่าพี่หลังไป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 หลังพี่หลังผมก็หาบาทแล้วไปไปที่ไปไปหลังไปหลังไปไปไปใจแล้ว
เออ เออ เฮ้ยเออ
ไปใจแล้ว จ้า โอ้ไปหาเขาเลยเพิ่ง
หัวหน้า
เอา พี่น้องครับบ้านมาเด้อ
พี่น้องอยู่ทางหลัง
ฮะ
ง่วงง่วงซ้ายไปทางขวา
เอา เจ้าหน้าหอยยังยัง
เอา ได้ยุดใส่ขึ้นมาท่านมาอย่าง
มึงตีของกูวะ
เอา เขาเป็นตะเบิงยากไปหนาเอามวยไทยออก นักชกหญิงมือทองจากอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นี่คือมือทองของค่ายใหม่พัชรีเขาผู้นี้ชกมาแล้วสิบห้าไฟไม่เคยแพ้เลยชนะมาตลอดจากค่ายสิทธิ์สอสมิงลูกลิงกัง
โอ้ย
ฮะ
ที่ไม่ที่สมองลูกวิ่งตัง ไปจ้องมาของคนที่มันเป็นน้องนกนี่
นั่นแหละซื้อค่ายเฮา
ฝากว่าพี่น้องด้านหน้าเวทีก็ตรง
เออ
เพราะว่าจะเป็นผู้นำภาษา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 ผู้นำ
หัวหน้า
ไปพี่น้อง
หัวหน้า อาจารย์สิเบ้าเรื่องปานนั้นมื้อนี้ฮอดตีสองพุ่น
เอาได้ไหม
จะสิเบ้าหลายเบ้าน้องคนบ่สาสาพี่น้องฟังบ่เข้าใจ้
โอ เอาซาซา
ว่าสาสากับพ่อจะสิไปเบ้าเรื่องปานนั้นแหม่
ก็พ่อบอกเนาะ ค่ะ มือ
โอ้ยมันสั่งเห็นกูเห็นหน่อยแต่เนาะ เอาพอดีนะแม่
จังไหน
เอาแบบพอดีพอดีครับ
มือนี้มาหาพี่อาน้องสุขุทุกคนประวันสิเป็นผลงานเพลงสาวผลงานเพลงเร็วลูกทุ่งวาไรตี้เอามาฝากตอนพี่น้องด้านหน้าเวทีอยู่น้ำกันจนหอดวินาทีสุดท้ายหนึ่งผลงานเพลงนี้มอบให้สำหรับเพื่อชีวิต
เออ โอ้เจ้าสิร้องความเพลงเพื่อชีวิต
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
กินเบียร์ออกแอลกอฮอล์เยอะ
ไอเรามันคนสู้ชีวิตอยู่แล้ว เรามันคนสู้ชีวิตอยู่แล้ว